บาย ไหนบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะแล้ว
เอ้ย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ อย่ามาอยู่ใกล้นะป๊าป๊ารถออก ก็ สวัสดีครับเพื่อนๆ เพื่อนๆขับรถผู้บริหารแล้วก็ เพื่อนๆที่ขับ รถรับจ้างผ่านแอปเนาะก็คือขับ แกร็พ แล้วก็ โบ๊ท ไดรเวอร์ ทุกๆคน วันนี้ ก็เพิ่งเลิกงานครับเพื่อนๆแล้วก็ จะมาหา รายได้เสริม เที่ยวสงกรานต์หน่อยครับผม <laughs> วันนี้ก็เป็นวันเสาร์เนาะวันเสาร์ที่ วันเสาร์ที่เท่าไหร่ครับผมก็ หลงวันละ วันเสาร์ที่หกที่เจ็ดหรือเปล่าครับ วันเสาร์ที่เจ็ดนะครับผมวันเสาร์ที่เจ็ดเนาะ ก็ใกล้จะสงกรานต์แล้ว ก็ มาหารายได้เสริมสักหน่อยก็เพิ่งจะออกมาครับผมออกมาเมื่อ ประมาณหกโมงกว่าๆเนี่ยครับผมโมงแล้วก็มานั่งพัก สักแป๊บหนึ่งอยู่ที่ปั๊มปตทแถวราชพฤกษ์นี่แหละครับเพื่อนๆ ก็ ตอนแรกก็ ลังเลนะครับว่าจะวิ่งหรือไม่วิ่งดีก็ <laughs> ขี้เกียจอยู่เหมือนกันเพื่อนๆบางทีเลิกงานเหนื่อยๆก็อยากพักเนาะ อยากพักผ่อนอะไรเงี้ย แต่พอดีก็อืม มันก็มีเหตุการณ์ครับคือ มันมีน้องที่รู้จักคนหนึ่งครับเขาก็ เคยทำงานบริษัทเดียวกันเนาะน้องที่รู้จักเนี่ย ก็ขับรถรับจ้างเหมือนกันครับขับแกร็บนี่แหละแต่ว่าเขาขับมอไซค์เนาะ แล้วก็ช่วงนี้รู้สึกว่าเหมือนกับงานแกร็บมอไซค์จะมีปัญหาอะไรสักอย่างเนี่ย ค่าเที่ยวรถหรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับแต่ว่าน้องเขาก็ไม่ย่อท้อนะครับผมก็สู้ ก็ไปขับทุกวันนะครับสู้ไม่ถอยเหมือนกันก็ทำเพื่อครอบครัว พอเห็นน้องแบบนั้นแล้วก็รู้สึกแบบ มีแรงใจครับผมก็มาคิดดูโอ้โหขนาดน้องเขา ขับมอไซค์เนาะตากแดดตากลมร้อนก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อย ทั้งวันเนี่ยเขายัง เขายังสู้ไม่ถอยเลย ส่วนเรานี่ <laughs> ขับรถก็คือนั่งอยู่ในรถแอร์เย็นๆเนาะก็ถามว่าเหนื่อยมันก็เหนื่อยนะครับเพื่อนๆแต่มันก็ มันก็คงไม่เหนื่อยเท่ากับคนที่เขาขับรถมอไซค์หรอกอะไรเงี้ย ก็เห็นแล้วก็แบบเออรู้สึกแบบ เห็นน้องก็สู้ชีวิตแล้วก็ทำให้เราแบบ <laughs> มีแรงจูงใจขึ้นมาบ้าง <laughs> แค่นี้ครับ ก็เลยคิดว่าเออไม่เป็นไรหรอกก็ ก็ลองดูนิดๆหน่อยๆก็คือก็ได้เท่าที่ได้ครับเพื่อนๆก็ไม่ได้ตั้งความหวังอะไรไว้มากมาย ก็ขับเอาตามกำลังที่ที่เราไหวอะไรเงี้ยเนาะ ก็ตอนนี้ก็ยัง รอลูกค้าอยู่ครับเพิ่งเพิ่งเพิ่งเปิดระบบนะก็ยังไม่มีลูกค้าเรียก แล้วก็ วันก่อนที่ผมเคยพูดไปครับว่าถ้าเราไม่มีเงินไม่มีเงินในระบบใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่มีเงินในระบบเนี่ยมันก็รับงานได้ คือผมลองสังเกตแล้วครับมันมันรับงานได้จริงครับเพื่อนๆแต่ มันรับได้แต่พวกงานที่มันเป็นงาน งานเครดิตนะครับผมถ้าเป็นงานเงินสดนี่ <laughs> ไม่เจอเลย ก็เลยคิดว่าอ๋อถ้าเป็นงานเงินสดเนี่ยอย่างน้อยเราต้องมีเงินในระบบเนาะมันก็จริงๆถ้าคนไหนที่วิ่งประจำก็แนะนำให้เติมเงินติดไว้ดีกว่าเผื่อว่าจะได้มีทางเลือกหลายๆทาง ส่วนผมก็ ไม่ได้เติมเข้าไว้นะครับก็คือได้มาเท่าไหร่ผมก็ ก็โอนเข้าบัญชีไปหมดแล้วก็ เหมือนจะไม่มีเงินไม่มีเงินติดอยู่ในบัญชีเลยนะครับโอ้โหไม่มีจริงเลยครับเพื่อน กระเป๋าเครดิตศูนย์รายได้ศูนย์ <laughs> คือผมใช้เงินไปเกลี้ยงเลยครับผมแล้วก็ แล้วก็ตอนนี้ก็คือ <laughs> ยังไม่มีงานครับแล้วก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะเงียบหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นวันหยุดยาวด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูครับว่า ในกระเป๋าผมยังมีเงินเหลืออยู่หรือเปล่า <laughs> เอ๊ะกระเป๋ามันอยู่ตรงไหนนะเพื่อนๆไม่ค่อยได้ขับครับบางทีก็หลงหลงลืมลืม กระเป๋ากระเป๋าเงินใช่ไหมมันอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย รายได้หรือเปล่า กระเป๋าอ๋อมีเงินอยู่สี่บาทเพื่อนๆ <laughs> จะโอนไปเติมเครดิตก็เติมไม่ได้ครับมันมีอยู่สี่บาทน้อยเกินไป ก็ไม่เป็นไรครับก็ นั่งรอดูก่อนเพราะว่าถ้าเติมตอนนี้มันก็ต้องใช้เวลาสองชั่วโมงเนาะกว่าเงินจะเข้า คือผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้กฎมันเปลี่ยนหรือยังเนาะเวลาที่เราเติมเงินผ่านแอปเนี่ย ถ้าเติมเงินผ่านแอปนี่เงินมันจะเข้าในระบบเลยหรือเปล่าผมก็จำไม่ได้ละเพราะว่าไม่ค่อยได้ ส่วนมากเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเติมผ่านธนาคารครับเพื่อนก็จะเติม ก็จะเติมแบบว่า <laughs> เติมจากในที่ได้มาแล้วก็เติมเข้าไปอะไรเงี้ยครับ ก็โอเคครับเพื่อนๆก็สำหรับใครที่ วิ่งอยู่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมก็สู้ๆกันไปเนาะ ในยุคปัจจุบันนี้ค่าครองชีพมันสูงเหลือเกิน ก็ขอให้ทุกคน ถ้าคนไหน เดินทางกลับบ้านแล้วก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับผม ก็ปลอดภัยทุกเส้นทางเนาะส่วนใครยังไม่กลับยังทำงานอยู่ก็ ขอให้ รับทรัพย์กันเยอะๆแล้วกันนะครับผม <laughs> ก็โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกัน ท้ายคลิปครับว่าวันนี้ วันเสาร์ที่เจ็ดเนี่ย จากการออกมาเริ่มวิ่งของผมเนี่ยประมาณ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ยผมจะมีเงินเข้าบ้านกี่บาท จะโชคดีเหมือนเหมือนอาทิตย์ก่อนหรือเปล่า ก็โอเคครับผม โอเคครับวันนี้ก็ <laughs> ได้ผู้โดยสารเจ้าแรกมาแล้วครับยอดก็ไม่เยอะหรอกครับเพื่อนร้อยกว่าบาทก็ไม่เป็นไรครับอยู่แถวนี้เองพานนกนี่เอง ก็เดี๋ยวไปรับลูกค้าครับผม ก็ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงคืนแล้วเนาะ เที่ยงคืน อยู่แถว อะไรเนี่ยครับแถวแถวเทเวศครับผม ก็มีลูกค้า มาเรื่อยๆเลยครับผม ตอนนี้ยอดวันนี้ เอออ๋อวันนี้มันข้ามวันแล้วครับเพื่อน ก็คือวันนี้ครับจากการวิ่งก็คือได้มา เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่บาทนะลูกค้า ลูกค้ากี่เจ้าเนี่ย ลูกค้ากี่เจ้าครับ ลูกค้าทั้งหมดประมาณหกเจ้าครับเพื่อนๆหกเจ้าเจ็ดเจ้า เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่ง มันดูที่ตรงไหนว่า ว่าลูกค้ากี่คน เก้าร้อยสิบสี่ค่าทิปยี่สิบเก้า ก็ประมาณ ห้าหกเจ้าครับเพื่อนวันนี้ลูกค้าแต่ว่างานมัน มัน ไม่มีแบบ ได้แบบเป็นงานราคาแพงๆนะเพื่อนได้แต่แบบประมาณ ร้อยกว่าบาทร้อยกว่าบาทครับไม่เหมือนอาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วคือ ได้งานแต่ละเจ้านี่คือ <coughs> สองร้อย สองร้อยขึ้นนะครับผม วันนี้นี่คือราคามัน <laughs> ราคามันต่ำๆมากเลยครับแต่มันก็ ไปวิ่งไปรับไม่ไกลครับแล้วก็อย่างรถก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ ก็ตอนนี้ก็ ปักหมุดกลับบ้านแล้วครับเพื่อนๆเพราะว่าเที่ยงคืนแล้วเนาะก็ ไม่ไหวแล้วด้วยก็เอาแค่นี้แหละครับผม ก็ ระหว่างวิ่งกลับบ้านก็ไม่รู้จะมีหรือเปล่าครับถ้ามีก็ ก็รับครับถ้าไปทางบ้านนะแต่ว่าถ้า ไปแถวอื่นก็ก็คงไม่ไปนะครับเพราะว่า ดึกแล้วไม่ค่อยไหวแล้ว ก็โอเคเพื่อนๆตอนนี้ก็กำลังมุ่งหน้ากลับบ้านครับผม กรุงเทพยามค่ำคืน ก็ดูเงียบเหงาสงบดีเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ โอ้วัด อะไรเนี่ย ภูเขาทองหรือเปล่าครับ อ๋อไม่ใช่ครับน่าจะเป็นวัดไอ้นี่เนาะ วัดวัดอะไรครับผม <laughs> ก็วิ่งผ่านทุกวันก็จำไม่ได้ครับวัดไอ้นี่วัดสุทธ วัดอะไรครับเนี่ย สวยดีนะตอนกลางคืนเนาะ แต่ว่ากลางคืนไม่มีไฟครับช่วงนี้เพราะว่าไม่ใช่ เทศกาลก็ไม่ได้ประดับไฟนะ โอ้ยขออภัยเพื่อนๆคันคอเป็นหวัด